ตัวแทนของคุณจะกล้าอัพยอดถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะคุณมีตัวแทนรายย่อย แล้วคุณจะทำยังไงให้เขาเนี่ยอยากจะเป็นตัวแทน VIP ถ้าเขาเป็นตัวแทน VIP อยู่คุณอยากจะให้เขาเป็น dealer วันนี้นะคะพี่หญิงมีเทคนิคในการที่จะขยับตัวแทนระดับล่างให้กลายเป็นตัวแทนระดับบนนะคะ และทำให้เขารู้สึกอยากจะอัปเกรดตัวเองโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไป motivate ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับนู่นนี่นั่นค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกเลยก็คือ คุณจะต้องปรับ mindset เขาก่อนค่ะ เอาจริงๆนะคะ mindset คือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ถ้าเราซึ่งเป็นแม่ทีม สามารถขยับ mindset ได้ ให้เขาคิดว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นไปได้ คนเรานะคะถ้าคิดว่าอะไรเป็นไปได้ เขาก็ทำค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่เข้าใจว่าทุกอย่างที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นไปได้ เขาก็ไม่ทำนะคะ สมมุติเขาเชื่อแล้วว่าชีวิตเนี้ยยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะรวยได้ เขาไม่มีทางที่จะพยายามหรอกค่ะ เพราะต่อให้เขาพยายามไป เขาก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยการปรับ mindset คือการให้เขาคิดนะคะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยถ้าเขาคิดจะทำเขาสามารถทำได้ แล้วเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ ข้อที่2ค่ะ เราซึ่งเป็นแม่ทีมหรือเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ เราจะต้องสอนให้ตัวแทนของเรานะคะ ตั้งเป้าหมายให้เป็นค่ะ พอเขารู้ว่าเขาสามารถที่จะทำได้ เขามีเป้าหมายชัดเจน เราก็สอนเขาวางเป้าหมายว่าเขาต้องการอะไร แล้วเขาทำเรื่องนี้ เพื่อใครนะคะ เช่นเขาอยากให้พ่อแม่เขาสบาย เขาอยากให้ลูกเขาได้เรียนโรงเรียนดีๆ ถ้าเกิดตั้งเป้าหมายแบบนี้พี่หญิงบอกเลยนะคะว่าเขาจะไปได้ไกล เพราะบางทีถ้าเราตั้งเป้าหมายเพื่อเราคนเดียวอะเราก็จะไม่มีแรงในการขับเคลื่อน แต่ถ้าตั้งเพื่อคนที่เรารัก ต่อให้มันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายแค่ไหน เราก็จะลุยต่อค่ะ ข้อที่3นะคะ ให้เขาค่ะรู้จักกำหนดรายได้ ลองถามเขาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวแทนของคุณเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จ เขาอยากมีรายได้วันละเท่าไหร่ เขาอยากให้ลูกเขาเรียนโรงเรียนอะไร อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ อยากที่จะมีเงินเดือนเดือนหนึ่ง50,000 อยากจะมีรายได้เดือนละ100,000นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเข้าใจ เราก็สามารถที่จะแนะนำทำให้เขามีแรงฮึดว่า วันนี้เขากำลังจะต่อสู้ไปเพื่อใคร ต่อสู้เพื่อให้ลูกเขาได้เรียนอินเตอร์ได้ ต่อสู้เพื่อให้พ่อแม่เขามีบ้าน มีที่อยู่อาศัยที่มันดีขึ้นได้ค่ะ และข้อที่4นะคะ เราก็ต้องให้ความรู้เรื่องสินค้าค่ะ ความรู้เรื่องสินค้าต้องให้มากพอนะคะ ให้เขารู้ทุกซอกทุกมุม รู้มากพอที่จะไปนำเสนอสินค้าแล้วปิดการขายให้กับกลุ่มเป้าหมายของเขาได้นะคะถ้าหากว่าเราไม่ให้เขามีความรู้เรื่องสินค้าบางทีเขาก็ไม่สามารถนำสินค้าค่ะไปแก้ปัญหาหรือไปบอกให้คนเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องซื้อถ้าเขาไม่ซื้อเนี่ยเขาจะเสียหายยังไงเขาจะมีผลอะไรต่อชีวิตบ้างนะคะข้อที่5ค่ะ สิ่งที่เราต้องสอนเลยก็คือสอนให้เขาเข้าใจค่ะว่าวิธีการขายผ่านออนไลน์วิธีการขายผ่านโลกออฟไลน์เขาต้องทำยังไง แล้วถ้าหากว่าเขาทำได้ยอดขายขนาดนี้ยกตัวอย่างเขาขายได้เดือนละแสนถ้าเขาอยากได้เดือนละล้านเราก็ต้องสอนให้เขาสร้างทีมขายให้เป็นนะคะข้อที่6นะคะเราต้องเป็นพี่เลี้ยงให้เขาเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าการที่เราเป็นแม่ทีมก็เหมือนการที่เรามีลูกค่ะเราจะต้องดูแลเขาคอยประคบประหงมคอยให้ความรู้คอย take care คอยเป็นที่ปรึกษาเชื่อไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจและทำตาม6ข้อนี้ได้คุณจะประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้ตัวแทนรายย่อยของคุณอัปเกรดขึ้นไปเป็นตัวแทน VIP หรือตัวแทนจาก VIP อัปเกรดขึ้นไปเป็น dealer นะคะถ้าใครที่มาเจอคลิปนี้ แล้วคุณอยากจะมีวิธีการในการหาตัวแทนคุณไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นทำยังไงคุณสามารถ inbox เข้ามาเพื่อขอคำปรึกษากับพี่หญิงได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ